บทที่สองร้อยหกสิบเจ็ดฮัวอี่เฮ่าออกมาจากความสันโดษ ในห้องใต้ดินอันมืดมิดคุณไม่สามารถรู้สึกถึงกาลเวลาที่ผ่านไป มีเพียงการกลั่นบริสุทธิ์จากแท่นบูชาเท่านั้นที่ยังคงรวมเข้ากับร่างกายของฮัวอี่เฮ่าเพื่อเป็นตัวเร่งสำหรับการเพาะปลูก เพื่อที่จะฝึกฝนอย่างบริสุทธิ์มากขึ้น เขาเพียงกินอาหารเพียงเล็กน้อยและยาโภชนาการบางชนิดที่ได้รับการขัดเกลาโดยสถาบัน และใช้เวลาที่เหลือในการฝึกซ้อม ไม่ต้องสงสัยเลยว่าวิธีนี้เหงามากแต่ทุกครั้งที่ฮัวอี่เฮ่ารู้สึกหงุดหงิด เขาเพียงแต่ท่องมนต์สามตัวละครในใจอย่างเงียบๆและเขาสามารถมุ่งความสนใจไปที่การสำรวจ และความพยายามต่อไปได้ทันทีสามคำนี้คือหวังตงเอ๋อ เวลาผ่านไปวันแล้ววันเล่าทั้งสถาบันสื่อไหลเคอร์และนิกายถังดูสงบมาก พริบตาเดียวก็ผ่านไปอีกสองเดือน ไม่ใช่แค่สถาบันสื่อไหลเคอร์เท่านั้นที่สงบแต่ยังรวมถึงทั้งทวีปด้วย หลังจากการเปลี่ยนแปลงมากมายเกิดขึ้นในอาณาจักรสุริยันจันทรา แผ่นดินใหญ่ดูเหมือนจะสูญเสียความปรารถนาที่จะต่อสู้ไปในทันทีและทุกประเทศก็ดูสงบสุขมาก สามอาณาจักรที่แต่เดิมเป็นของทวีปโตหลัวไม่มีบุคคลสำคัญเช่นอาณาจักรสุริยันจันทรา และอาณาจักรสุริยันจันทราไม่ได้เคลื่อนไหวอีกต่อไป แม้แต่ความขัดแย้งและความขัดแย้งเล็กๆน้อยๆที่มักเกิดขึ้นบริเวณชายแดนก็หายไปในช่วงเวลานี้ ทุกอย่างเงียบสงบอย่างน่าขนลุก เหตุการณ์เดียวที่ทุกคนคาดหวังและมีความสำคัญอย่างยิ่งคือสวีเทียนหรันขึ้นครองบัลลังก์อย่างเป็นทางการ คือจักรพรรดิรุ่นใหม่ของอาณาจักรสุริยันจันทรา หลังจากขึ้นครองบัลลังก์แล้วจักรพรรดิองค์ใหม่ก็ดูเป็นคนต่ำต้อยมาก โดยออกพระราชกฤษฎีกาเพียงไม่กี่ฉบับให้สร้างพื้นที่ที่เสียหายของหมิงตูขึ้นมาใหม่ ในสายตาของผู้คนความสงบเช่นนี้เป็นสิ่งที่ดีอย่างแน่นอน แต่ในสายตาของผู้คนที่มีวิจารณญาณนี่คือความสงบก่อนเกิดพายุอย่างชัดเจน ใครก็ตามที่คุ้นเคยกับสวีเทียนหรันเพียงเล็กน้อยก็รู้ดีถึงความทะเยอทะยานของวีรบุรุษผู้ยิ่งใหญ่ในรุ่นของงอเขา จักรพรรดิแห่งอาณาจักรสุริยันจันทราเขาจะเงียบได้ขนาดนั้นจริงๆเหรอ ทั้งสามประเทศที่แต่เดิมเป็นของทวีปโต้หลัวก็กำลังเตรียมการอย่างเข้มข้นเช่นกัน สงครามจะเกิดขึ้นเมื่อใดก็ได้แต่สำหรับพวกเขาทุกๆวันที่เพิ่มขึ้น พวกเขาสามารถเตรียมพร้อมได้มากขึ้น ช่องว่างในเทคโนโลยีนำทางวิญญาณทำให้พวกเขาสูญเสียความคิดริเริ่มทั้งหมดในขณะนี้ และหากพวกเขาต้องการตามทันอาณาจักรสุริยันจันทราในแง่ของเทคโนโลยี สิ่งที่พวกเขาต้องการมากที่สุดก็คือเวลา ขัดกับภูมิหลังนี้เองที่ทำให้นิกายถังได้ขยายอาณาเขตของตนอีกครั้ง นิกายถังซึ่งแต่เดิมตั้งอยู่ที่ชานเมืองเชรก ได้ขยายตัวอีกครั้งและครอบครองพื้นที่ขนาดใหญ่ทางตะวันตกทั้งหมดของเมืองเชรก ส่วนขยายในครั้งนี้ยังคงเป็นห้องแนะแนววิญญาณ เนื่องจากการพัฒนาของนิกายถังทำให้สถาบันสื่อไหลเคอร์บรรลุข้อตกลงกับนิกายถัง และห้องแนะแนววิญญาณได้กลายเป็นสถานที่ที่ดีที่สุดอย่างเป็นทางการ สำหรับผู้สำเร็จการศึกษาจากสถาบันสื่อไหลเคอร์การรักษาที่ยอดเยี่ยม ควบคู่ไปกับคำแนะนำของอดีตหัวหน้านักวิจัยของสถาบันสุริยันจันทราจะดึงดูดกำลังคนจำนวนมากอย่างไม่ต้องสงสัย แผนกแนะแนววิญญาณของสถาบันสื่อไหลเคอร์ยังคงโต้ตอบ และช่วยเหลือนิกายถังในนามของการสื่อสารต่อไป โลหะทั่วไปและโลหะหายากจำนวนมากยังคงเข้ามายังเมืองเชรคด้วยการซื้อที่มีราคาสูง จากนั้นจึงกลายเป็นชิ้นส่วนของเครื่องมือแห่งจิตวิญญาณและส่งออกไปอย่างเงียบๆในเวลาเพียงสองเดือนนิกายถังได้ส่งมอบเครื่องมือนำทางวิญญาณสามชุด ส่วนใหญ่คือปืนใหญ่ให้กับอาณาจักรทั้งสอง ทั้งสามประเทศที่แต่เดิมเป็นของทวีปโต้หลัวยังคงส่งชนชั้นสูงไปศึกษาที่สถาบันสื่อไหลเคอร์ต่อไป ไม่ว่ายุคไหนหรือภูมิหลังไหนพรสวรรค์ยังคงอยู่ชั่วนิรันดร์ การพัฒนาสถาบันสื่อไหลเคอร์เรียกได้ว่าเจริญรุ่งเรืองอย่างแน่นอน สถาบันสื่อไหลเคอร์ลานด้านใน ศาลาโพไซดอน สถานการณ์เป็นอย่างไรบ้างผู้เฒ่าเสวียนถามชายชราที่ยืนอยู่ข้างๆ เขา พร้อม ใช่ นิกายถัง ฮังยี่ ท่ามกลางเสียงคำรามอันดุเดือดหนานชิวชิวและเย่กูอี้ก็บินไปทั้งสองด้านพร้อมกัน และร่างของจี้จือเฉินผู้คลั่งไคล้ดาบก็ค่อยๆปรากฏขึ้น เห็นได้ชัดว่าใบหน้าของเขาน่าเกลียดเล็กน้อยและเสื้อผ้าของเขาก็ได้รับความเสียหายในหลาย มีเพียงดวงตาของเขาเท่านั้นที่ยังคงเฉียบคม และดาบแห่งการพิพากษาในมือของเขาก็เปล่งประกายด้วยแสง หนานชิวชิวยืนหอบหายใจดวงตาที่สวยงามของเธอเต็มไปด้วยความตื่นเต้น เสร็จแล้ว การทดสอบประสบความสำเร็จ เย่กูอี้ยกนิ้วให้เธอและดูตื่นเต้นเช่นกัน จี้จือเฉินทั้งเจ็บปวดและมีความสุขตลอดสองเดือนที่ผ่านมา ในฐานะนักดาบสิ่งที่เขากลัวที่สุดคือการไม่มีคู่ต่อสู้ แต่ในช่วงสองเดือนที่ผ่านมาเขาต้องเผชิญกับคู่ต่อสู้ที่ยากกว่าตัวเขาเองคือสองสาวงามที่อยู่ตรงหน้าเขา เพื่อช่วยแม่ของเธอหนานชิวชิวพบว่าเขามีเป้าหมายในการฝึกฝนอย่างหนักทุกวัน นอกจากนี้เย่กูอี้ยังเป็นเด็กผู้หญิงที่บ้าคลั่งมากในการฝึกฝน สองคนนี้รบกวนจี้จือเฉินเพื่อแข่งขันทุกวัน ช่องว่างในการฝึกฝนทำให้เดิมทีจี้จือเฉินไม่เต็มใจที่จะต่อสู้กับพวกเขาแต่ทั้งสองก็ทำทุกอย่างที่ทำได้ พวกเขาไม่สนใจว่าจี้จือเฉินจะเต็มใจหรือไม่ตราบใดที่พวกเขาเห็นเขา พวกเขาจะโจมตีโดยตรงอย่างไรก็ตามพวกเขาก็รู้ด้วยว่าจี้จือเฉินจะไม่ทำร้ายพวกเขาจริงๆเป็นผลให้หลังจากการต่อสู้สองเดือน ความร่วมมือของทั้งสองก็เริ่มมีมากขึ้นเรื่อยๆโดยเฉพาะอย่างยิ่ง พวกเขาค่อยๆสร้างเทคนิคการโจมตีแบบผสมผสานที่เป็นของพวกเขาโดยเฉพาะ ซึ่งผสมผสานความศักดิ์สิทธิ์ของเทวดาและการทำลายล้างของมังกรแดงได้อย่างสมบูรณ์แบบ แม้ว่าจะไม่ใช่เทคนิคการผสมผสานจิตวิญญาณการต่อสู้แต่ก็ยังเพียงพอที่จะประเมินได้ การผสมผสานเทคนิคแห่งจิตวิญญาณตอนนี้จี้จือเฉินที่จะเอาชนะพวกเขาได้ยากขึ้นกว่าเดิมมาก เมื่อคุณสูญเสียสมาธิแม้แต่น้อยพวกมันอาจเอาเปรียบคุณด้วยซ้ำ แน่นอนว่าทั้งสองก็รู้เช่นกันว่านี่เป็นเพราะจี้จือเฉินแสดงความเมตตาต่อพวกเขาและไม่ได้ฆ่าพวกเขา ไม่เช่นนั้นพวกเขาจะพ่ายแพ้อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ถึงกระนั้นก็ตาม เป็นเรื่องน่าทึ่งมากที่พวกเขาสามารถทำการปรับปรุงได้ภายในสองเดือน หนานชิวชิวเข้าใกล้ระดับหกสิบมากขึ้นเรื่อยๆและประสบการณ์การต่อสู้ที่แท้จริงของเขาเพิ่มขึ้นอย่างน่าประหลาดใจ จี้จือเฉินส่ายหัวอย่างช่วยไม่ได้มองดูตัวเอง หันหลังกลับและจากไปโดยมีดาบแห่งการพิพากษาอยู่บนไหล่ของเขา หนานชิวชิวใช้หมัดเล็กๆของเธอแล้วพูดว่าคราวหน้าฉันต้องเอาชนะเขาให้ได้ เย่กูอี้ยิ้มและพูดว่าถ้าอย่างนั้นคุณควรปรับปรุงพลังวิญญาณของคุณอย่างรวดเร็ว เมื่อคุณไปถึงวงแหวนที่หกและได้รับทักษะวิญญาณที่หกฉันคิดว่าเราจะมีอะไรให้เล่นกัน ทำไมคุณถึงสนุกล่ะ ฉันคิดว่าคุณสองคนใกล้จะตายแล้ว เสียงขี้เกียจของสวีซานสือ หนานชิวชิวมองเขาอย่างไม่มั่นใจมากและพูดว่าพี่ชายคนที่สาม คุณรู้วิธีเทน้ำเย็นใส่เราทำไมเราถึงใกล้จะตายขนาดนี้ สวีซานสือกล่าวว่าคุณคิดว่าจี้จือเฉินไม่สามารถเอาชนะคุณได้จริงๆหรือตอนนี้ในนิกายถังของเราเมื่อพูดถึงพลังการต่อสู้ส่วนตัว แม้แต่เป้ยเป้ยและฉันต้องให้คะแนนเขาสองสามคะแนนแม้ว่าศิลปะการต่อสู้ของคุณจะพิเศษ มันยังไม่เพียงพอ สิ่งที่ทรงพลังที่สุดเกี่ยวกับจี้จือเฉินคือเจตนาดาบที่ไม่ยอมแพ้ของเขา เขาระวังเมื่อเขาโจมตีคุณและเขาก็ไม่สามารถใช้จุดแข็งที่สุดของเขาได้ หากคุณบังคับให้เขาทำเช่นนั้นคุณไม่ได้พยายามอย่างเต็มที่ คุณจะไม่สามารถเอามันกลับมาได้เมื่อถึงเวลาคุณใกล้จะตายแล้วใช่ไหม ทั้งสองมองหน้ากันและผู้หญิงทั้งสองก็อดไม่ได้ที่จะเปลี่ยนสีหน้าเล็กน้อย สวีซานสือพูดถูกพวกเขารู้สึกเช่นนี้แล้วเมื่อพวกเขาเริ่มต่อสู้กับจี้จือเฉินเป็นครั้งแรก แต่ต่อมาเพราะหลายครั้งมากขึ้นสู้ยิ่งลืมจุดนี้ หัวใจของเย่กูอี้สั่นไหวและเขาก็ยิ้มให้สวีซานสือปราศจาก เธอช่างงดงามตั้งแต่แรกเริ่มและรอยยิ้มของเธอก็มีเสน่ห์มากยิ่งขึ้น อย่างไรก็ตามใบหน้าของสวีซานสือเปลี่ยนไปอย่างเคร่งเครียด และเขาก็ก้าวถอยหลังโดยไม่รู้ตัวกระดอกแล้วพูดว่าคุณจะทำอะไร ฉันบอกคุณได้เลย ฉันมีครอบครัวแล้วนอกจากนี้ฉันไม่ใช่คนเข้มแข็ง ดังนั้นอย่ามาล่อลวงฉันเลยไม่อย่างนั้นฉันก็ตายไปแล้ว หนานชิวชิวยิ้มและพูดว่าใครจะล่อลวงคุณได้คุณมีความคิดที่ดีที่สุดนั่นคือพี่สาวหนานหนาน ไม่รู้ว่าจะตกหลุมรักคุณได้อย่างไร ไม่อย่างนั้นถ้าคุณเป็นแบบนี้ก็คือ ในขณะที่เขาพูดแล้วยกมือเล็กๆขึ้นแล้วตบจมูกอย่างดูถูกเหยียดหยาม เย่กูอี้กล่าวอย่างร่วมมือกันใช่แล้วเราไม่ชอบคุณพี่ชายคนที่สาม คุณเห็นไหมว่าคุณยังพูดด้วยว่าเนื่องจากการปรับปรุงความแข็งแกร่งของเรา พี่จี้จึงเหมาะสมที่จะเป็นคู่ต่อสู้ของเราน้อยลงเรื่อยๆจากนั้นเราก็ฉันควรจะเปลี่ยนคู่ต่อสู้ของฉันไหม จู่ๆลางสังหรณ์ก็เกิดขึ้นในใจของสวีซานสือ และเขาพูดด้วยสีหน้าจริงจังฉันยังมีสิ่งที่ต้องทำพวกคุณฝึกซ้อมก่อน หลังจากพูดอย่างนั้นเขาก็หันหลังกลับและจากไป อย่าจากไปคอยดูการเคลื่อนไหวแม่มดน้อยสองคนได้ครอบครองเวทีศิลปะการต่อสู้แล้ว เมื่อเปิดมันออกดาบแสงสีทองก็พุ่งเข้าใส่หัวของสวีซานสือโดยตรง หนานชิวชิวก็ไม่ได้ใช้งานเช่นกันเขาชี้ไปข้างหน้าด้วยมือขวา และแสงทำลายล้างสีชมพูก็เข้ามาด้านหลังสวีซานสือทันที สิ่งที่แปลกก็คือแสงทำลายล้างนี้ระเบิดทันทีเมื่ออยู่ห่างจากสวีซานสือไม่ถึงสองเมตร กลายเป็นเส้นแสงจำนวนนับไม่ถ้วนและปกคลุมร่างกายของสวีซานสือ มันไม่สมเหตุสมผลเหรอสวีซานสือกรีดร้องเดินโซเซ และล้มลงไปข้างหน้าสองสามเก้า สิ่งที่แปลกก็คือก้าวที่ดูวุ่นวายของเขาได้หลีกเลี่ยงจุดที่คมที่สุดของดาบศักดิ์สิทธิ์ของเย่กูอี้แล้วย้ายไปด้านข้าง สวีซานสือพลิกร่างของเขาเองก็ดึงแสงสีดำอันนุ่มนวลออกมา แสงสีดำเหล่านี้ดูอ่อนโยนราวกับคลื่นน้ำหมุนวนและพัวพันกับแสงทำลายล้างที่ไล่ตามอยู่ข้างหลังพวกเขา ทันทีที่แสงแห่งการทำลายล้างเข้าสู่แสงสีดำเหล่านี้มันก็ทำให้เกิดระลอกคลื่นขนาดใหญ่ในทันที แต่ระลอกคลื่นสีดำแต่ละอันยังคงหมุนอยู่และมันก็ไม่ปล่อยให้รังสีแสงลอดผ่านได้ แสงสีดำส่องแสงและมีโล่ขนาดใหญ่ปรากฏขึ้นบนท้องฟ้าปิดกั้นเยี่ยกูอี้ที่ตกลงมาจากท้องฟ้า โล่ขนาดใหญ่นี้เป็นสีดำสนิทโดยมีรูปเต่าสีน้ำเงินเข้มขนาดใหญ่ติดอยู่ ที่ด้านหลังของเต่ามีงูสีแดงเลือดตัวเล็กขดอยู่แต่ดวงตาของงูนั้นเป็นสีฟ้า เมื่อโล่นี้ปรากฏขึ้นเวทีศิลปะการต่อสู้ทั้งหมดดูเหมือนจะมีชั้นระลอกคลื่นสีดำ ราวกับว่าสถานที่นั้นกลายเป็นทะเลสาบโดยสิ้นเชิง ทั้งสองพวกเขาก็อดไม่ได้ที่จะรู้สึกอึดอัดในร่างกายราวกับว่าร่างกายของพวกเขาติดอยู่ในหล่ม ในหุบเขาเฉียนคุนชิงชิงใครได้ประโยชน์มากที่สุด แน่นอนว่าไม่ใช่คนไม่กี่คนที่ปรับปรุงพลังวิญญาณของพวกเขาแต่เป็นสวีซานสือ ที่นั่นเขาได้แก้ไขช่องว่างทางอารมณ์กับเจียงหนานหนานและในที่สุดทั้งสองก็มารวมตัวกัน ยิ่งไปกว่านั้นมันยังทำให้เขาสามารถหวนนึกถึงฉากดั้งเดิม และปลุกพลังของโล่ได้อย่างสมบูรณ์ ดังนั้นเขาจึงมีจิตวิญญาณการต่อสู้ที่ทรงพลังอย่างยิ่งและมีสายเลือดโบราณที่บริสุทธิ์อย่างแท้จริง ในบรรดาสัตว์ประหลาดทั้งเจ็ดคนที่แข็งแกร่งที่สุดไม่ใช่เป้ยเป้ยอีกต่อไป แต่เป็นสวีซานสือสวีซานสือมีเกราะต่อเสวียนอู่ ทันทีที่โล่ออกมาดูเหมือนว่าสวีซานสือจะสูงขึ้นและมีระลอกคลื่นสีดำจำนวนนับไม่ถ้วนยังคงพุ่งออกจากร่างกายของเขา สวีซานสือก้าวไปข้างหน้าด้วยเท้าซ้ายของเขาจู่ๆโล่ก็มีขนาดเพิ่มขึ้นเป็นสองเท่า และแรงกระทบกระเทือนที่รุนแรงก็ถูกส่งออกมาจากมันทันที แสงสีดำในเวทีศิลปะการต่อสู้ทั้งหมดระเบิดขึ้น และระลอกคลื่นสีดำเหล่านั้นดูเหมือนจะกลายเป็นจุดแสงสีดำลอยขึ้นไปในทันที ราวกับว่าจานที่เต็มไปด้วยน้ำถูกตบอย่างแรงจากด้านล่าง พลังสั่นสะเทือนขนาดใหญ่ทำลายการโจมตีครั้งต่อไปของเย่กูอี้และหนานชิวชิวทันที ผู้หญิงทั้งสองรู้สึกราวกับว่าพลังวิญญาณที่พวกเขาโจมตีถูกฉีกเป็นชิ้นๆด้วยพลังสั่นสะเทือนอันทรงพลังนี้ในทันทีใบหน้าทั้งหมดซีดลงและถอยกลับไป อย่างไรก็ตามวงกลมระลอกคลื่นสีดำปรากฏขึ้นอีกครั้งทันที และเมื่อประกอบกับความล่าช้าที่เกิดจากแรงกระแทก การเคลื่อนไหวของผู้หญิงทั้งสองก็ซบเซาอย่างเห็นได้ชัด ฮิฮิพวกคุณทำงานหนักหลังจากที่ชิวชิวไปถึงวงแหวนที่หกแล้วคุณลองตามหาฉันดูสิ สวีซานสือยิ้มและโบกมือให้ผู้หญิงสองคน ทันใดนั้นสีดำที่อยู่รอบๆก็แข็งแกร่งขึ้น และผู้หญิงสองคนที่ถูกจำกัดต้องปกป้องด้วยความแข็งแกร่งทั้งหมดของพวกเขา อย่างไรก็ตามเมื่อสีดำจางหายไปสวีซานสือก็หายตัวไปโดยสิ้นเชิง เขาเขาแข็งแกร่งมากหนานชิวชิวพูดด้วยความตกใจ เย่กูอี้ยังมีการแสดงออกที่เคร่งขรึมว่าจิตวิญญาณการต่อสู้ของเขาแข็งแกร่งมาก แม้ว่าจะเป็นธาตุน้ำแต่ก็ยังมีพลังของธาตุดิน ยิ่งกว่านั้นฉันรู้สึกได้ว่าพลังวิญญาณของเขาไม่ได้อยู่ในระดับเดียวกันอีกต่อไป ฉันประเมินว่าเขาน่าจะมีระดับประมาณหกสิบแปดเป็นอย่างน้อยและกำลังจะถึงเกณฑ์ที่ระดับเจ็ดสิบ หนานชิวชิวพูดด้วยความประหลาดใจ ถ้าอย่างนั้นนิกายถังของเราก็จะมีเจ็ดวงแหวนคนที่สองเหรอ เย่กูอี้พยักหน้าเบาๆเขาดูเหมือนจะไม่ทรงพลังขนาดนี้มาก่อน แต่ในช่วงสองเดือนที่ผ่านมาจู่ๆเขาก็แข็งแกร่งขึ้น บทสนทนาระหว่างผู้หญิงสองคนถ่ายทอดไปยังหูของสวีซานสือที่เดินเข้าไปในห้องโถงด้านหลังอย่างชัดเจน สวีซานสืออดไม่ได้ที่จะยิ้มเล็กน้อยรู้สึกภูมิใจเล็กน้อยในใจ วิสัยทัศน์ของเย่กูอี้นั้นแม่นยำมากใช่แล้วพลังวิญญาณของเขาถึงระดับหกสิบแปด แล้ว ในหุบเขาเฉียนคุนเหวินชิงระดับพลังวิญญาณของเขาไม่ได้รับการปรับปรุง แต่หลังจากที่วิญญาณการต่อสู้ถูกเปลี่ยนเป็นเสวียนอูอย่างสมบูรณ์ ระดับพลังยุทธของเขาก็เข้าสู่สภาวะที่แปลกประหลาดโดยตรงนั่นคือการระเหิด การระเหิดของจิตวิญญาณการต่อสู้ของเขายังนำไปสู่การระเหิดของพลังวิญญาณของเขาเองด้วย หลังจากฝึกฝนมานานกว่าสองเดือนเขาก็ค่อยๆเปลี่ยนพลังวิญญาณที่อ่อนล้าของเขาให้สมบูรณ์ ในช่วงสองวันที่ผ่านมาเท่านั้นที่เขารวมตัวเข้ากับจิตวิญญาณการต่อสู้ที่พัฒนาแล้วอย่างสมบูรณ์ พลังวิญญาณนี้เพิ่มขึ้นเป็นระดับหกสิบแปดโดยธรรมชาติสวีซานสือประมาณการว่าภายในครึ่งปีอย่างมากที่สุด เขาจะมีโอกาสไปถึงระดับเจ็ดสิบด้วยพลังของเสวียนอูของเขา เมื่อเขาทะลุระดับเจ็ดสิบเขาจะไม่กลัวแม้ว่าเขาจะเผชิญหน้ากับผู้เชี่ยวชาญระดับ แปดสิบ โดยธรรมชาติแล้วเขาไม่ใช่คนเดียวที่ได้รับการปรับปรุง ประสบการณ์ของการแข่งขันได้สร้างผลประโยชน์มากมายให้กับทุกคนในนิกายถังที่เข้าร่วมการแข่งขันในเวที การต่อสู้แห่งชีวิตของภูเขาและความตายได้ส่งผลกระทบอย่างมากต่อศักยภาพของตนเอง ภายใต้การนำส่วนตัวของคณบดีหยานเฉาเจ๋อ เจียงหนานหนานและเซียวเซียวประสบความสำเร็จในการได้รับแหวนวิญญาณที่หกของพวกเขา และพวกเขาทั้งหมดได้รับการเลื่อนตำแหน่งให้เป็นจักรพรรดิวิญญาณ ความแข็งแกร่งของนิกายถังทั้งหมดได้มาถึงระดับใหม่แล้ว เย่กูอี้และหนานชิวชิวมีศักยภาพมากจริงๆ สาเหตุหลักที่พวกเขายังไม่สามารถแข่งขันกับทุกคนในนิกายถังได้คือหลักฐานการฝึกฝนของพวกเขาเอง สถาบันสื่อไหลเคอร์ไม่ได้ถูกเรียกว่าเป็นสถาบันการศึกษาอันดับหนึ่งของโลกโดยเปล่าประโยชน์ แก่นแท้ของการสอนของเขาไม่มีผู้ใดเทียบได้ในโลก โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อพูดถึงการฝึกฝนปรมาจารย์วิญญาณ ไม่มีใครเทียบเขาได้ทั้งสองต่างก็เดินตามเส้นทางเดียวกับที่เจ็ดสัตว์ประหลาดเคยผ่านมา หลังจากขัดเกลาไม่กี่เดือนนี้หลักฐานที่ไม่น่าเชื่อถือของพวกเขาก็ค่อยๆมั่นคงมากขึ้น และการปรับปรุงครั้งต่อไปของพวกเขาก็จะมากขึ้นเรื่อยๆอย่างแน่นอนมีเสถียรภาพเร็วขึ้น ด้วยครูและเพื่อนที่ดีเช่นเจ็ดสัตว์ประหลาดและคำแนะนำจากผู้มีอำนาจที่สถาบันสื่อไหลเคอร์ การเพาะปลูกของเด็กผู้หญิงทั้งสองได้รับการปรับปรุงอย่างก้าวกระโดด พี่ชายคนที่สามจู่ๆเสียงที่ชัดเจนก็ดังขึ้น ใช่สวีซานสือเห็นด้วยโดยไม่รู้ตัว ยกเว้นคนไม่กี่คนในนิกายถังเช่นเป้ยเป้ยเซียนซือเหวินและเหอไฉโถ เกือบทุกคนเรียกเขาว่าสิ่งนี้ของทุกคนในนิกายถังไม่ได้กังวล เรามาเรียนรู้กันดีกว่าเสียงใสเอ่ยอีกครั้ง หืมฮะจู่ๆสวีซานสือก็ตื่นขึ้นมาหลังจากเห็นด้วย และเงยหน้าขึ้นมองโดยไม่รู้ตัว เมื่อเขาเห็นชายหนุ่มมีรอยยิ้มและความมั่นใจบนใบหน้ารูม่านตาของเขาก็ขยายออกทันที จากนั้นเขาก็ดีใจมากและรีบวิ่งเข้าไปหาเขาแล้วกอดเขาใหญ่ เด็กดี ในที่สุดคุณก็ออกจากความสันโดษแล้วสวีซานสือตะโกนอย่างตื่นเต้น ใช่หลังจากที่ฉันออกมาจากความสันโดษฉันก็อาบน้ำ เปลี่ยนเสื้อผ้าพอออกมาก็บังเอิญเห็นโชว์ดีๆพี่สามความแข็งแกร่งของคุณพัฒนาขึ้นมากจริงๆฉันยอมรับมันด้วยซ้ำสวีซานสือหัวเราะเบาๆและพูดว่าเจ้าเด็กน้อยอย่าทำแบบนี้เฮ้พร้อมหรือยังขาของเจ้าหายดีแล้วหรือยัง เมื่อสิ่งนี้ปรากฏต่อหน้าสวีซานสือสิ่งที่ทำให้เขาประหลาดใจไม่ใช่ใครอื่นนอกจากฮัวอี่เฮ่า ซึ่งอยู่ในอันดับที่หกในบรรดาสัตว์ประหลาดทั้งเจ็ด เนื่องจากความสันโดษของเขามันส่งผลต่ออารมณ์ของทุกคน ฮัวอี่เฮ่ายกขาขวาขึ้นเตะไปในอากาศ สองถึงสาม ครั้งจากนั้นพยักหน้าให้สวีซานสือ และพูดว่ามันหายดีแล้วเส้นลมปราณทั้งหมดเชื่อมต่อกัน พลังงานของมนุษย์ต่างๆทั้งหมดในร่างกายถูกหลอมรวมโดยฉัน พูดแบบนี้มีแสงจางๆแวบขึ้นมาในดวงตาของเขา แม้ว่าสายตาของสวีซานสือจะไม่ดีเท่ากับฮัวอี่เฮ่าแต่ก็ยังค่อนข้างดี และเขาเพิ่งสังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงในดวงตาของเขาชั่วขณะ เขาประหลาดใจที่เห็นแสงสีขาวจางๆแวบเข้ามาในดวงตาของฮัวอี่เฮ่า ซึ่งขาดความแข็งแกร่งและความสะดุดตาของสีทองดั้งเดิมแต่มีความชุ่มชื้นเพิ่มขึ้นเหมือนหยก ทุกคนมีความรู้สึกค่อนข้างจำกัดเกี่ยวกับมัน น้องชายตัวน้อยคุณเปลี่ยนไปแล้ว หลังจากที่หวังตงเอ๋อถูกเปิดเผยว่าเป็นผู้หญิงที่ปลอมตัวเป็นผู้